มาแล้วทุกคนในตอนนี้นะครับ BABYMONSTER ขึ้น Sound Check ในแฟนคอนเสิร์ตที่นาโกย่าเตรียมตัวเจอกับแฟนๆ วันนี้เป็นวันแรกเลยที่นาโกย่านะครับ หลายคนตื่นเต้นมากๆ บางคนเนี่ยเพิ่งไปครั้งแรกแฟนคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่ชิบะเนี่ยไม่ได้ไป ก็มารอเจอเบมอนในวันนี้ก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษหน่อย ส่วนคนที่เขาเนี่ยได้เจอกับ BABYMONSTER ในแฟนคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วทั้งสองวัน เขาตามมาอีกวันหนึ่งตามมาอีกที่หนึ่งเขาก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันนะ วันนี้ไม่รู้ว่าเบมอนเนี่ยจะมาแจกโมเมนต์อะไรบ้าง ก็อยากเห็นอยากจะรอเดอและในวันนี้เนี่ยคอนเสิร์ตนะครับที่ใกล้จะเริ่มขึ้น เด็กๆเข้ามาขึ้น sound check กันก่อน ก็มาแจก energy ความน่ารักกันอย่างเต็มที่เลย บางคนก็แต่งตัวแซ่บๆ เหมือนของ CHIQUITA เนี่ยก็แต่งตัวแซ่บมาเลย พี่ RUKA ก็จะมาชิลๆนะครับ แต่ละคนคือสวยจึ้งถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้แต่งหน้าทำผมอะไรมากมาย พี่แพร PHARITA ผมสีใหม่ไปอัปเกรดเลเวลสีเนี่ยให้ปังขึ้นมากกว่าเดิม และวันนี้ก็จะขึ้นเวทีด้วยลุคผมยาวที่เป็นสีม่วงมาเลย หลายคนบอกว่านี่คือหลุดออกมาจากอนิเมะอีกแล้ว มากันสวยจึ้งขนาดนี้ใครจะทนไหว แฟนๆเขาก็แบบกรี๊ดกันใหญ่เลยนี่ขนาด sound check กับชุดธรรมดายังทำให้รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกตะลึงขนาดนี้ ถ้าหากว่าแฟนคอนจริงๆได้เริ่มขึ้นเนี่ยมันจะขนาดไหนกัน คนที่เพิ่งมาวันนี้วันแรกเขาก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษ ส่วนคนที่เคยดูก่อนหน้านั้นแล้ว เขาก็จะพยายามเก็บความตื่นเต้นเอาไว้แล้วมารอกรี๊ดให้กับ BABYMONSTER กันนะครับ ใครที่แบบ เอ้ย อยากดู เดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อตอนที่แฟนคอนเสิร์ตเริ่มแล้ว ในตอนนี้ sound check ไปเป็นที่เรียบร้อยและ BABYMONSTER สร้างความตะลึงให้กับแฟนๆ ที่นาโกย่าตั้งแต่รอบ sound check กันเลยทีเดียว